มาแล้วจ้า ที่พูดออกมาแค่เพื่อตัวเองทั้งนั้น
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม
ไวกิ้ง
วันนี้พวกเราจะทำอะไรคะ
ลิ้นหัวใจเทียม
พร้อมแล้วไปดูกัน
เลย
สำหรับวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ขวดน้ำสองใบ
ก็เทปใช้เท่าที่เราอยากใช้นะคะ
โฟมทรงกลมหนึ่งเมตร
เข็มหมุดหนึ่งอัน
และลูกโป่งหนึ่งลูกค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมผลงานกันเลย
ไปเลย
หลักการทำงานของลิ้นหัวใจเทียมนะคะ ขั้นแรกเราก็ดึงเข็มหมุดออกก่อนเพื่อลดแรงดันในขวด จากนั้นเราก็ให้ขวดด้านบนเปรียบเสมือนหัวใจห้องบนขวาหรือ right atrium ขวดน้ำด้านล่างเปรียบเสมือนหัวใจห้องล่างขวาหรือ right ventricle ขณะที่เราเติมน้ำเข้าไปเปรียบเสมือนเลือดไหลเข้าสู่หัวใจจากห้องบนขวา หลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จ ให้ใส่เข็มหมุดกลับ เมื่อบีบขวดน้ำน้ำจะได้ไม่ไหลออก หลังจากที่เราเติมน้ำเรียบร้อย ให้เราทดลองบีบขวดน้ำเป็นจังหวะ เปรียบเสมือนอัตราการเต้นของหัวใจตามจังหวะ ซึ่งลูกโป่งกับโฟมทำหน้าที่เป็นลิ้นหัวใจ เราจะสังเกตได้ว่าน้ำไม่ไหลย้อนกลับ เปรียบเสมือนหลักการทำงานของลิ้นหัวใจ ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการไหลเวียนของเลือดภายในหัวใจ เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ เพราะถ้าหากลิ้นหัวใจปิดไม่สนิททำให้มีเลือดไหลย้อนกลับ ก็จะทำให้เกิดลิ้นหัวใจรั่วนั่นเอง